สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มแล้วนะครับ พรกฉุกเฉินมีข้อกำหนดเคอร์ฟิว ตามข้อกำหนดฉบับที่สองตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้เป็นต้นไปนะครับถึง สี่นาฬิกา นะครับต่อไปก็ทุกวันเลย ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของทุกวันห้ามออกจากบ้านนะครับ หรือว่า ประกาศเคอร์ฟิวนะครับ นี่เราพูดให้กันแบบให้กันฟังแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับคือแปลแปลให้ฟังแบบสั้นๆเลย คือตอนนี้พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมีการประกาศ ข้อบังคับข้อกำหนดฉบับที่สองออกมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ สองเมษายนครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจประกาศ ข้อกำหนดฉบับที่สองคือแปลง่ายๆว่าเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวก็คือห้ามออกจากบ้านเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่สามเมษายนเป็นต้นไป คือทุกวัน เริ่มวันวันที่สามเป็นต้นไปสี่ทุ่ม ของวันที่สามจนถึงตีสี่ของวันที่สี่นะครับ ห้ามออกจากบ้าน นะครับ ห้ามออกจากเคหสถานวันต่อๆไปก็เช่นเดียวกันนะครับไปเรื่อยๆนะครับ โดยไม่มีกำหนดนะจนกว่าจะเปลี่ยนแปลง สี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวันห้ามไปปรากฏตัวอยู่นอกบ้านคน นะผู้คนบุคคลนะครับ ถ้าฝ่าฝืนนะครับมีโทษนะครับถ้าเจ้าหน้าที่เขาจับได้ทหารตำรวจจับได้ ว่าท่านอยู่นอกบ้านนะ ไม่ได้อยู่ในเคหสถาน มีโทษจำคุกสองปีนะครับปรับเป็นเงิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เมื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้แล้วก็บอกกันต่อๆไป อ่ะเริ่มมีผลบังคับใช้สามเมษายนเป็นต้นไปครับสำหรับการประกาศเคอร์ฟิว สวัสดีครับ